สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันทั้งสองสาทิตมื้อนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งเมนูย่าง พี่น้อง ย่างมีเดียมแรเพิ่นว่า วิธีเฮ็ดเขาสิเฮ็ดจั่งใด ลองเบิ่ง นี่ ไฟถ่านพี่น้อง อันแดงๆ พี่น้อง เป่า เอาลงจี่เลย เพิ่นว่า นี่ ต้องจี่ใส่ถ่านเลยเด้พี่น้อง สูตรของเพิ่น
ปลาหมอคางดำบ่
ไม่ใช่เลย ปลาหมอคางดำยังไม่ใช่วันนี้เลย
อันไหนอ่ะ
เดี๋ยวใจเย็น เอาเนื้องัวก่อน หนุมานพริกฝุ่น เพิ่นเอิ้น นี่ จี่พอมันสุกข้างนอกพี่น้อง นี่ชิ้นนี้สิได้แล้ว นี่ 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 กะพลิกไป ได้เลยพี่น้อง ไอ้ทางในมันยังบ่ทันสุกปานใดนะพี่น้อง แล้วก็เอามาซอยบาด เดี๋ยวไปเบิ่งตอนซอยแล้วเลยพี่น้อง นี่สิประมาณนี้พี่น้อง ตอนนี้พร้อมแล้วเด้อนี่ เนี่ย บางคนเอิ้นหนุมานพริกฝุ่น ผมนี่แหละเอิ้นหนุมานพริกฝุ่นพี่น้อง มีเดียมแร เพิ่นก็ว่า นี่มันสิประมาณว่าขอบๆ มันสุกพี่น้อง เราดาวล้อมเดือนเพิ่นว่า อันหม่องกลางๆ มันก็สิแดงๆ จักหน่อย ข้างขอบมันก็สุกๆ เพิ่นเนาะ นี่ แจ่วเพี้ยพี่น้อง ใส่บีขม ตัวนี้บักลิ้นไม้พี่น้อง ลิ้นไม้ใส่บักเขือคืน แกมผักสด เอ้า มา แซ่บๆ กันเลยพี่น้องบาด นี่ละ หั่นออกมาสิเป็นประมาณนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันทั้งสองสาธิตคือเก่า พร้อมน้องเปรมมื้อนี้ น้องเปรมก็อยู่นำ อาหารเที่ยงพี่น้อง
เปรม
เออ อาหารเที่ยง เปรมก็กินขนมคือเก่า
ไม่ บีไม่กินขนม
ดาวล้อมเดือนพี่น้อง หนุมานพริกฝุ่นเพิ่นก็เอิ้น มาเมนูแจ่วขมพี่น้อง พี่น้อง ไอ้แจ่วเพี้ย ใส่บีพร้อม พอบ่ความขมเดี๋ยวชิมเบิ่งอีกเทื่อคันบ่พอก็บี ตึกลงไปอีกพี่น้องผักแกล้มก็มีบักเขือบัก มีบักลิ้นไหม้พี่น้องนี่ ซอสเด็ดนี่บักลิ้นไหม้เผา
ฮะ
มักใส่น้ำปลาไว้
มักลิ้นใหม่ทำไมมันแปลกๆอ่ะ
ใส่บักเขือคืนมักใส่กันไว้บักลิ้นไหม้น้องยังไม่เข้าใจเลย
ไม่
ใส่กับข้าวเหนียว
ไม่ มักลิ้นใหม่
10 บาทพี่น้อง
มันแปลกๆแล้วมันไป
มันแปลกๆบักลิ้นไหม้
ฮะ
แซ่บๆเบิ่ง วิธีการเฮ็ดกะอยู่ต้นคลิปพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยซิมเบิ่งแจ่ว เอาก่อนที่ชมคลิปก็ฝากอย่างน้อยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งสองสาธิตนี่นะครับจังสิบ่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณพี่น้องคือเก่าที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะ เบิ่งเพื่อความบันเทิงพี่น้อง วิธีการเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก เฮ็ดจวดเบิ่ง ผมตายไปเรื่องพี่น้อง ผมแบบยังเราเลย บ่เหนียวพี่น้องพอดี เอาซอยมันดินใหม่พี่น้อง อ่อนๆดองน้ำปลาไป ใส่น้ำปลาจังหน่อย ใส่บักเขือคืน ย้ำรวมกันแช่ตู้เย็นพี่หลายพี่น้อง ใส่กล่องแล้วใส่ตู้เย็นไว้ กินได้หลายมื้อ มีเดียมแร นี่เป็นประมาณนี้พี่น้อง ไปก้อยก็ได้ก้อยน้ำตก แต่ว่าตัวนี้มันสิ อันนี้มันสิ บ่สุกเท่อน้ำตกน้ำตกนี่เอาสุกกว่านี้เพียงน้อยพี่น้อง คันสิเฮ็ดน้ำตก แต่ได้ผู้มักเนาะ ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินเนื้อ คือเก่าพี่น้อง บ่กินก็เบิ่งได้พี่น้อง เบิ่งเพื่อความบันเทิง บ่หยาบเลย พอดี ซอยตอนบางๆเลยพี่น้อง แบบมา โอ้ย เข้ากันว่ามัน ปีกับปุย อิหยังเนาะบ้าน หาเก็บผักมา สนับสนุนทางผักน้องเปรม เอามาเบิ่งผักอิหยัง ล้างนี่เด้อ เกลืออ่อนพี่น้อง ไหนอ่ะ เอามาสิ ไม่ต้องเอาเยอะนะลูกนะ สองตอน ยุบเทื่อสองตอนเลยพี่น้อง กระเทียมพ่อไปไสวะ นี่ผักหลายอยู่พี่น้อง ฝนตกมาแล้วผัก ไป หยิบกระเทียมให้พ่อไว้ กระเทียม นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ ใช่ บักลิ้นไม้กำลังหลายพี่น้อง ช่วง เริ่มมาแล้ว ต่อไปจักหน่อยก็เกี่ยวข้าวไป หาหนูพี่น้อง ดักหนู เมนูหนูๆ บัด โอ้ กินได้มันก็บ่ไหวพี่น้อง หนู กินคู่มื้อคู่มื้อหลาย หิวขนเลย หลายแฮงอีหลีทั้งนั้น พอเรื่องดักหนู หนูมันใหญ่แฮง กับเกือกม้ากับ 6 นิ้ว หนีบบ่ตายพี่น้อง ดิ้นก็ดาวก็ดาวก็ดาวเลย ถ่ายลงทั้งสองแอปแดง เพิ่นปิดกั้นพี่น้อง เอาลงบ่ได้เลย ลงยาก ทารุณสัตว์เพิ่นว่า ได้แล้วบ่
นี่เป็นตัดมาเลย
เออ ตัดมาเลย คือผักอะไรลูก คือผักอะไรบอกเอฟซี
เป๊ก็ไม่รู้นะ
ใบหัวเสือ
ใช่ มันไล่
เออ เนี่ย ใบหัวเสือไล่จิ้งจกได้ด้วย มันหอม หอมเย็น เวลาเด็กน้อย <coughs> เป็นหวัด ผู้เฒ่าเพิ่นให้บด บด บด ค้างไว้กับมอม ยาเย็น หอมเย็น
ฮะ
พอเด้อบ่ต้องไปตัดมันเด้อพอแล้วเด้อ บ่กินหลายปานนั้นเด้อ พี่น้อง เนื้อสันนี่พี่น้องเนื้อสันใน สันนอกสันในแต่ว่า เบิ่งว่ามันเป็นงัวน้อยบ่เฮาเบิ่งเส้นเนื้อมัน บ่ซั้นยำบ่ได้เด้อเฮ็ด เมนู ประมาณนี้พี่น้อง เราต้องเคลียร์ เดี๋ยวไปง่ายมากบ่กินบ่เบิดหรอกลูก บ่กินหลายเทื่อ
เด็กกินได้ไหม
กินได้อยู่
ก็ไปกินไม่เป็น ขอลูกก็
น้องกินไม่เป็นโตก่อนนะ ประมาณนี้พี่น้อง ทดลองเด้อพี่น้อง เมนู เลือกเนื้อดีๆ ปล่อย ละลายในปากเลย มาพร้อมกัน ไอ้เนื้อมากกินใหม่ก็มาเลย มิเดียมแร โอ้ ได้มาแห้งเจียว อยากคุย โอ้ ได้มีมากเลย ของหวานตบท้ายพี่น้อง หลังไมค์ของหวาน <laughs> สุดยอดคือเก่าพี่น้อง เมนูมิเดียมแร หรือว่าดาวล้อมเดือน หนุมานพลิกฝุ่นก็ได้พี่น้อง กับแจ่วเค็มๆ ข้นๆ ขมๆ ขมแบบย่างเดาเลย อุ้ย กับบักลิ้นไม้ เอา ฝากพี่ตอนน้องไว้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ให้พี่น้องไปเฮ็ด ไปลองไปชิมเบิ่ง เฮ็ด วิธีทำผมก็เฮ็ดแล้วให้เบิ่งแล้วในอันต้นคลิปเนาะพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่ง ก็ทดลองเบิ่งก่อนก็ได้พี่น้อง ว่าลองผิดลองถูกคือกันนะครับ ผมก็ลองผิดลองถูกมา สำคัญตอนไปเลือกเนื้อ <coughs> เนื้อนี่สิ ถ้าเนื้อมันงัวแก่งัวใหญ่งัวนี่มันก็สิเหนียวสิหยาบพี่น้อง เฮาก็เบิ่งเส้นเนื้อมันเส้นเรียบๆ เส้นแบบ ถ้าเส้นใหญ่ๆ ก็งัวเฒ่างัวนี่ ก็เบิ่งเอาประสบการณ์พี่น้อง บอกรายละเอียดหยังก็บ่ได้มากมายเนาะ <laughs> เซียนกินเนื้อก็สิฮู้กัน เอ้า ฝากพี่ตอนน้องไว้ประมาณนี้ ก็ช่วงนี้ฝนตกฝนลงหลายก็ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้อง เป็นห่วงเป็นใย FC ทั้งหลาย <laughs> สำหรับคลิปนี้ มื้อนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะพี่น้อง พร้อมน้องเปรม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต่อไปของหวานบาดนี้ <laughs>